อ่ะ โอ้โห เนี่ยถ้าเปิดกล่องออกมานะครับเราอ่ะจะคิดว่ามันเป็น สวิตช์นะครับไม่เหมือนกับเป็นเราเตอร์เลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเกมจาก KAP Network กันอีกเช่นเคยนะฮะในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา Unbox นะครับหรือว่าแกะกล่องรีวิวอุปกรณ์สินค้ารุ่นใหม่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่น CCR สองศูนย์ศูนย์สี่ สิบหก จี สอง เอส บวก พี ซี นะครับ MikroTik ตัวนี้นะครับก็จัดอยู่ในตระกูล CCR สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับแต่ว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน มา เดี๋ยวเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับกล่องมาเนี่ยเล็กกว่าเล็กกว่าตัวเดิมนะครับเล็กกว่าตัวที่เป็น สิบหก จี ธรรมดากับตัว สิบสอง เอส บวกนะครับอ่า เปิดกล่องมานะครับก็จะเป็นอืม อ่ะแล้วก็จะมีการห่อกันกระแทกมานะครับ โอเคเรามาดูอุปกรณ์ที่มันแถมมาให้กันก่อนดีกว่ามันว่ามันมีอะไรบ้างอ่าตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นในรูปแบบของการใช้อะแดปเตอร์ข้างนอกนะครับ อะแดปเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ ศูนย์จุดเก้าห้า แอมป์นะครับใครจะใช้ สอง แอมป์ หนึ่ง แอมป์ สอง แอมป์ก็ใช้ได้นะครับในกรณีที่ถ้าหากมันเสียนะครับก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับน่าจะเป็น สามจุดห้า มิล นะถ้าจำไม่ผิด มันไม่มีบอกนะครับ แล้วก็จะมีหูยึด rack มาให้อ่ะหูยึด rack นะครับก็จะเป็นในรูปแบบที่เป็นแบบนี้แบบสั้นๆเนี่ยนะครับหนึ่งอันนะฮะมาแค่อันเดียวนะครับมันจะมีหูสั้นเนี่ยมาแค่อันเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นหูแบบยาวนะครับแบบยาวแบบนี้นะครับหนึ่งอัน เพราะว่าตัวมันเนี่ยตัวมันสั้นนะครับอ่ามันก็ต้องใช้ หูที่เป็นหูยาวแบบเนี้ยหนึ่งหู นะหนึ่งข้าง นะครับโอเคแล้วก็จะมีน็อตยึด มาให้นะครับน็อตเอาไว้ยึดหู rack เนี่ยนะครับมาให้หนึ่งชุด โอเคอุปกรณ์มันก็จะมีแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กัน อ่ะ โอ้โห เนี่ยถ้าเปิดกล่องออกมานะครับเราอ่ะจะคิดว่ามันเป็น สวิตช์นะครับไม่เหมือนกับเป็นเราเตอร์เลยนะฮะ เพราะ เราเตอร์มีมีตั้งสิบหกพอร์ตอะแล้วยังมาเป็นตัวเล็กแบบนี้อีกนะครับ เคสนะครับจะเป็นรูระบายอากาศหรือว่ารูระบายความร้อนนะครับจะอยู่ข้างบนนะครับสองด้านนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรูระบายอากาศนะครับแต่ผมว่าไม่น่าทำมานะ ทำรูระบายอากาศเหมือนเหมือนเหมือนรูมดเข้าเลยนะก็เอาไปติดตั้งก็ หาช็อคขีดมดไปด้วยนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ส่งอุปกรณ์มาเคลมนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหามดเข้าด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับพวกอุปกรณ์พวกนี้นะฮะ โอเค ก็ยังคงมาในสเปคนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันก็จะมาใน ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็น เอ อาร์ เอ็ม หกสิบสี่ บิตนะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะมา สี่ core นะฮะ Ryzen Level หก นะครับ โอ เอส หก เหมือนกันนะครับ แล้วก็ โอเคแรมก็จะให้มาสี่กิกะไบต์นะครับแล้วก็ storage size เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ อ่า โอเคสเปคเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันมันไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับเท่าที่ดูมามันจะต่างกันแค่เรื่องของการระบายความร้อนนะครับที่ตัว สองศูนย์สี่สิบหก จี ที่เป็น อาร์ เอ็ม เนี่ยนะครับมันจะเป็นการระบายความร้อนแบบพัดลมนะครับตัวมันก็จะยาวๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยที่เป็น พี ซี เนี่ยจะเป็น Passive Sink นะครับจะระบายความร้อนจาก ซี พี ยู นะครับส่งมาที่ตัวซิงค์ด้านหลังของมันเลยนะครับจะเป็นซิงค์อลูมิเนียมอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยนะครับความร้อนที่ตัวเคสนะครับกับตัวซิงค์ด้านหลังเนี่ยจะร้อนกว่าปกตินะครับ ในส่วนของตัว สองศูนย์สี่ ที่เป็นตัว พี ซี เนี่ยนะครับการติดตั้งนะครับผมแนะนำให้เอาไปติดตั้งในที่ที่เป็นห้องแอร์นะครับหรือว่ามีการระบายอากาศหรือว่ามีอากาศถ่ายเทได้ดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งในตู้ rack เนี่ยนะครับแล้วมันไม่มีอากาศถ่ายเทหรือว่าอากาศถ่ายเทได้ไม่ดีนะครับตัวของมันเนี่ยจะร้อนมากนะครับแล้วมันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยสั้นลงได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเลือกใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สองศูนย์สี่ พี ซี นะครับหรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า พี ซี นะครับผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับให้เอาไปติดตั้งในห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับหรือว่าที่จะเป็นห้องแอร์ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ยังคงมี เอส พี ที่เป็นกิกะบิตมาสองพอร์ตนะครับอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของ power ด้านหลังนะครับมันสามารถต่อไฟที่เป็น อะแดปเตอร์ได้หนึ่งช่องนะฮะแล้วก็เป็นไฟ ดี ซี นะครับไฟ ดี ซี เนี่ยจะเป็น สามสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด โวลต์นะฮะอ่ารองรับตั้งแต่ สามสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด โวลต์ได้เลยนะครับแอมป์ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งแอมป์ประมาณนั้นนะครับก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ ไม่ต้องใช้แอมป์สูงนะครับเพราะว่ามันไม่มีการจ่าย พี วี อะไรออกไปนะครับแค่เอามาเลี้ยงตัวมันเท่านั้นนะฮะในตัวเนี้ยนะครับมันสามารถทำเป็นมันก็จะเป็น no break นะครับ no break นั่นหมายความว่าคือเราสามารถเอาไฟบ้านเนี่ยมาเสียบเข้าที่เป็นช่อง ดี ซี ธรรมดาได้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ช่องที่เป็น ดี ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากแบตเตอรี่หรือว่า พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับมาเสียบก็ใช้งานได้นะครับต่อให้ไฟบ้านดับอุปกรณ์ของเราก็ยังคงทำงานอยู่ตรงนี้ผมถือว่ามันโอเคนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยใช้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการ test result มานะครับจากทาง MikroTik เนี่ยที่เขา test มาเนี่ยนะครับมันรองรับ speed ได้เยอะมากนะฮะ ถ้าทำแบบ non fast path เลยนะครับ มันจะรองรับอินเทอร์เน็ตได้อยู่ที่ สี่พันยี่สิบแปด เมกะบิตเลยนะครับ ถือว่าแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับ ตัว MikroTik สองศูนย์สี่ ที่เป็นตัว สิบหก จี นะครับ ผมว่าสเปคมันเท่ากันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูก็ได้นะฮะ ว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าสเปคของมันเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ มันจะมีการมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับเนี่ยก็คือ ซี พี ยู ตรงนี้อ่า nominal ตรงนี้นะครับ ตัว สองศูนย์สี่ ที่เป็นตัว อาร์ เอ็ม นะครับ จะ เยอะกว่านะครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัว พี ซี ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของไฟนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าไอตัวตัวที่เป็นตัวยาว ผมเรียกตัว อาร์ เอ็ม แล้วกันนะ ตัวที่เป็นตัว สิบหก จี นะครับ อาร์ เอ็ม เนี่ย มันจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ built-in อยู่ข้างในเลย มันก็จะแตกต่างกันละตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบอะแดปเตอร์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคเนี่ยนะเดี๋ยวดูตามหน้าจอไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูเปรียบเทียบนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ในเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอก พวก ซี พี ยู หรือว่าพวกแรมพวกอะไรพวกนี้มันเท่ากันเลย นะครับ ก็แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้โอเค เราดูสเปคของตัว อาร์ เอ็ม กับตัว พี ซี เนี่ยเปรียบเทียบกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการผล test result นะครับ ผล test ของ MikroTik เนี่ยว่ามันแตกต่างกันไหม โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูผล test กันนะครับ ตัวที่เป็น อาร์ เอ็ม นะครับ จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ตัวที่เป็น พี ซี จะอยู่ทางด้านขวามือ อ่า อย่าว่าอย่าว่าไปนะครับ ความจริงมันก็มีความต่างกันอยู่นะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัว พี ซี เนี่ยมันไม่มี ไอ พี เซก Test Result นะครับ แต่ว่าในตัวของ อาร์ เอ็ม เนี่ยมี นะครับ มีบอกเลยนะครับ นะในส่วนของ อาร์ เอ็ม นะครับ ถ้าทำแบบ non fast path นะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะบิตนะครับอ่า ถือว่า ต่างกันอยู่นิดหนึ่งนะครับ อ่า ดูตามตารางกันได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ แล้วราคาล่ะเดี๋ยวผมดูก่อน ผมเช็คราคาให้เลยว่ามันเท่ากันไหม ราคาจากหน้าเว็บ MikroTik นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ ราคาขายในไทยนะครับ ก็น่าจะเท่ากันนะฮะอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว สองศูนย์สี่ พี ซี ก็สำหรับใครถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถาม เกี่ยวกับอุปกรณ์ หรือว่าเกี่ยวกับการ config การ support หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถ inbox หรือว่าโทรเข้ามาถามกันได้นะครับ ตามที่อยู่ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ หรือใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว สองศูนย์สี่ พี ซี นะครับ เอาไว้พบกับผมได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ